สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสายใจอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนสระอะเปลี่ยนรูปกัน มันเปลี่ยนกันยังไงมาเรียนเลยค่ะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศ สระอะนะคะนักเรียนมันอยู่ตามหลังพยัญชนะนะคะ พอเมื่อมีตัวสะกดเข้ามามันก็จะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศ เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอะเปลี่ยนรูปกันนะคะ รัก รออะกอรัก นัก นออะกอนัก ซัก ซออะกอซัก หัก หออะกอหัก ผัก ผออะกอผัก วัด วออะดอวัด ตัด ตออะดอตัด หัด หออะดอหัด ผัด ผออะดอผัด จับ จออะบอจับ ตับ ตออะบอตับ ขับ ขออะบอขับ ทับ ทออะบอทับ พับ พออะบอพับ ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ